กินไปโลด
กินเลย
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ เอานั่นออกแม่สิเทใส่
พากันกินไปครึ่งนึงแล้ว ปวดขาไปฟ้อนอันบุญกฐินพี่น้องเอ้ย ฟ้อนลืมเฒ่า สวัสดีจ้า มากินข้าวกับนำกันกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอันนี้ <coughs> แต่เบิ่งเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ แคบหมู ถ้าเราเกิดกับบ้าน ด้านไหนอยู่เชียงใหม่ ก็ส่งมาให้จ้ะ กับหมูส้ม เข้ากันปานหยัง เป็นจั่งใดแม่ คือมิดแท้
แซ่บ มันดี แคบหมูก็ได้
แคบหมูบ้าน ข้าวฮ้อนๆ ตำบักหุ่ง อยากได้อันเผ็ดก็บ่ตำเผ็ดให้นำแน่ เอาพริกหน่วยมากัดแก้ม
เออ
บักเขือเทศมันก็เดียว
โอ้ย อยู่บ้านบุญกฐินบุญ <laughs> อยู่หม่องบุญกฐินพุ้นอะ ลืมบ่ได้ไปเอา ขอมาจักหน่อยมันเหลือ หน่อไม้เติมจ้ะ โอ้ย หน่อไม้อูจ้ะ
อูหน่อไม้
อูหน่อไม้ นี่มันเป็นพริกย้อยให้มันบ่เผ็ด ข้อยคุยหาพริก มันแดง
มันแดงซื่อๆ บักพริกอันนั้น
ข้อยคุยหาพริกจ้ะพี่น้อง เล่น
ห่อส้มหมู ตาฮัก นี่แม่ละแซ่บส้มหมูอ่ะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ <coughs> แล้วส่งมาให้หลายอย่าง ทั้งน้ำพริก น้ำพริกกะละแม บ่ให้แกะเบิ่งกะละแม
กะละแมนี่เป็นขนม
น้ำล่าง แซ่บบ่มิว นี่ล่ะ บางลาว่าอยากกินอันนี้ก็แกะมันออกนี่ ก็ต้อง กินแล้วก็ยับออกแค่บางส่วน ก็แล้วก็ยับออก
หาตอนบักพริก <coughs> ไปฟ้อนบุญกฐินเมื่อยแอ้แอ้แล้ว ได้คลานขึ้นศาลา นั่งถวายพระป้าเพิ่นก็คุกเข่าบ่ได้ ว่าถวายต้นกฐิน ยอดได้เท่าไหร่ก็หึ
200,212 บาท
กฐินสามัคคี 200,212 บาท นั่นตัวหมูจ้ะ แซ่บบ่ เนี่ย บ่ได้ตัดผมให้ ในคลิปเพิ่นว่ามีแต่ยายหยือเว้า กินแล้วก็เว้ารวบๆ แม่ประพรกับอีแม่บ่เว้า แม่ประพรแล้วสิมีสมบัติผู้ดีจักหน่อย
โอ้ย บ่ดีหรอก จักสิว่าหยัง
ไปอยู่กรุงเทพฯ โดน แซ่บบ่
เผ็ดบ่ล่ะ
กินข้าวนำ
เออ เพิ่นบ่มักข้าวดอก บ่เป็นหยัง
เล็กน้อย มันอันนี้กินคาบหนึ่งแล้วบ่คิดพ้ออีกดอกเขา มื้อหนึ่ง
กินหยังแน่ล่ะไปวัด ได้หยังแน่มื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวกินบ่
บ่
ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแจกฮอดถ้วยนำพี่น้อง โอ้ย จะมันเพิ่นดีหลาย
ได้บุญคัก เฮ็ดอีหลีแล้วเนาะ เฮ็ดบุญ ถ้วยก็งามซำเด้อ
งั้นเข้าไปห้าคนได้ห้าใบก๋วยเตี๋ยว ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจ้าภาพอันโรงทานก๋วยเตี๋ยว ให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อจ้ะเด้อ
ใส่อันใส่เมียก็หลายๆ ลูกชิ้น
นี่ถ้วย เช่นจุกเข้าไปห้าคนได้ห้าใบจ้ะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วหาเมียบ้านพร้อม ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง